สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ ตามสัญญาครับคุณผู้ชมพบเจอกันตอนเย็นๆนะครับ เมนูที่สุดจะหายากนี่ครับ
สุดยอดแห่งไข่
ไข่แมงมันครับผม
มันตักน้อยยังอ่ะ
ตักตักแรงเดี๋ยวแตกคุณผู้ชม
อุ้ย
ไข่แมงมัน
อ่ะมันจะล้นไอ้
ความอร่อย อร่อยกว่าไข่มดแดงหลายร้อยเท่า หายากกว่าไข่มดแดงหลายพันเท่า
นู่นๆเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู
วันนี้เรามาก้อยครับผม
นี่มันจะเป็นไข่อย่างงี้
อานนท์ลองชิมสิ
มันมันมันหอม
ลักษณะ
มันล้ำอ่ะ
ขุดยากมากอยู่ใต้ดินนะครับผม ส่วนมากจะอยู่ตรงหัวปวกแล้วกัดคันมาก
ใช่ ถ้าใครที่เคยเห็นโพรงมันนะโพรงมันจะสวยมาก
ใช่ครับ
แล้วไข่มันจะวางเรียงกันแบบสวย <coughs> เอาเลยเหรอ
เอาเลย ไม่ต้องบรรยายเยอะ นี่คุณผู้ชม
ทานน้อยๆดิ เขาเยอะหรอ
อืม อื้อหือ คุณผู้ชม อื้อหือ
อืม มันเคยกินอย่างนี้ครั้งแรกนะเนี่ย
อื้อหือ
ปกติเขากินแบบดองอ่ะ โอ้มันเจ๋อเหรอ
ดองก็อร่อยคุณผู้ชม เอาไปดองนะครับผม ดองใส่ ใบอะไรนะ ใบใบกระเทียม สุดยอดเอาไปเปรี้ยวหน่อย
แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า ชอบแบบนี้มากกว่า มันล้ำ เนี่ยลองไข่เล็กหน่อยงั้นอ่ะ
โอเค ลองไข่เล็กแน่น ไข่ใหญ่ไม่ต้องกินหรอกนนท์อ่ะ <laughs> อันนี้ไข่เล็กคุณผู้ชม
อ่า
ไข่ยังไม่โต นี่ โอ้
อืมไข่เล็กก็อร่อย มันสู้ไข่ใหญ่ไม่ได้ <laughs>
วันนี้ก้อยเลยคุณผู้ชม มา
หกขาหน่อย หกขาหน่อย <laughs> ทำข้าวเหนียวเหมือนอ่องลองอ่ะบอก
ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วเนาะ มกรากุมภามีนาครับคุณผู้ชม
ผมไม่รู้เพราะผมไม่เคยหา
อ่า ช่วงเนี้ยสองสามเดือนนี่แหละ แล้วต่อไปก็มีไข่มดแดงละ ไอ้ตรง มีนานี่ก็น่าจะเริ่มมีไข่มดแดงนะครับผม
นี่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 นะ
อืม อืม
ก็มันแตกเพราะมันจะมีไข่อ่ะ
อืม
มันกลิ่นไข่อ่ะ อืมอืมอืม
อืม
ทำหล่นได้ไงเนี่ย
อืม อืม
<laughs> ทำหล่นได้ไง
มันๆแล้วมันหอมคุณผู้ชมบรรยายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
มันเป็นกลิ่นไข่เฉพาะตัวที่แบบมันหอมอะ
แล้วมันแตกในปากอะตุบตุบตุบอะคุณผู้ชม
ไข่มดแดงอย่าอย่าได้เทียบเลยอันนี้อันนี้สุดกว่า
เมนูไข่ที่อร่อยที่สุด ที่ผมกินมา คือไข่แมงมันนี่แหละ
นี่นะทำข้าวมันอ่องลอง เอาไปตักเยอะๆ เนี่ยคุณผู้ชม อย่างนี้ แล้วก็กุ้ย
อือ
กุ้ยดี
ทำไมฉลาดล่ะนนท์อ่ะ
อ้าว
อย่าไปทำอย่าไปกินเยอะเนี่ย
เอามัน เฮ้ยไม่ได้ <laughs> นานๆทีได้กินไง
ค่อยๆกินมันจะหมดของมันมีน้อยอ่ะ
ตั้งเยอะเนี่ยเต็มถ้วยเนี่ย
อืม เอากินไปเถอะหน้าไม่ต้องกลัวหรอกอืม
โอ้โหว่าได้เขาดูตัวเองโอ้โห
อืม
อืมอืมอืม อืมมันหอมอ่ะ
อืมโหระพา
ไข่ ไข่ผสมกับข้าวคั่วดูไม่ออกแล้วพี่เกม ไข่เล็กอ่ะ
อร่อยกว่าไข่แซลมอนคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อร่อยกว่าไข่ ปลาริวกิว
ก็สมแล้วแหละที่มันหายากอ่ะ
อืม
มันอร่อย
ผมเคยไปขุดนะ แทบแทบถอดใจแล้วอะ
ได้ก่อน
ขุดจนแบบ เละไปหมดอะคุณผู้ชมดินอะ ไม่เจอ
หายาก
แล้วแบบ ขุดเล่นๆอะ เจอเลย มันขึ้นมาอยู่ในกลางกลางปวกอะ ตรงข้างข้างล่างแบบใต้ข้างใต้ไม่อยู่มันกลัวน้ำท่วมคุณผู้ชม ขุดเล่นๆเจอแต่ขุดจริงๆไม่เจอ แปลกป่ะ <laughs> แล้วแต่ดวงจริงๆ
จอจอที่ใครไม่อยากคุยแล้วตอนนี้ไม่อยากคุยด้วย
ข้าวเหนียวหมดแล้วคุณผู้ชม กินไปเถอะ ไม่ต้องกลัวหมด
กลัวนะ <laughs> อยากกินนานๆอ่ะ
นนท์จะกลัวอะไรอ่ะ นนท์
อืมแต่ คนที่แพ้ไข่ผมบอกเลยพลาดมาก
ๆเดี๋ยวจะเอามามาดองด้วยดีกว่า
ๆดองเหรอ
เดี๋ยวซื้อมาให้แม่ดองคุณผู้ชม
ข้าวมดเหรอ
ข้าวหมดแล้ว
โอ้โหไอ้ปั้นจนแหลวเลยเหรอ
เป็นโมจิละ
ไม่รู้เป็นอะไรพี่เก็บจะปั้นข้าวเละๆ
ต่อไปคุณผู้ชม บรรเลงเพลง
ฮะ
บรรเลงเพลงกินแบบบ่ได้แล้วบ่มีข้าวแล้ว
อืม อืม อืมอยากเห็นจี้เลย
อืม
เหมือนเรากินไข่ไม่แดง โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นแหละ
มาครับคุณผู้ชม
ใส่เข้าไป
เหมือนขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อร่อย อร่อยจนนั่งแหกขาวันนี้
จริงๆ
ปกติพี่เกมนั่งไม่แหกขา
ต้องเบียดนนท์หน่อยคุณผู้ชมไม่งั้นนนท์จะ นนท์จะถนัดปุ๊บถนัดแล้วตักใหญ่เลยคำใหญ่
อืม
ตักทีนึงห้ามเกินสิบเม็ดนะ
นี่อ่ะ มันยังหนับอยู่เลยเลย
ตักทีนึงห้ามเกินสิบเม็ด
อุ้ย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  มันนี่แซมหล่นมาได้ไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่เอาดิเอาดิเนี่ยคำเนี้ย
เนอะก็บอกแล้วกินไปเถอะ
หมดเร็วพี่เกม อืมให้ดูใกล้ๆ อืมอืม
ล้ำ
นั่งใกล้ๆยังได้กลิ่นหอมออกมาจากปากพี่เกมอ่ะ
มันหอมดินนะคุณผู้ชม
อืม
มันหอมไข่มันจะมีกลิ่นดินอ่ะกลิ่น
นี่แหละ
กลิ่นของไอดินอ่ะ
มันเป็น กลิ่นดินกลิ่นแมลงหอม
ใช่ มันไม่ได้กลิ่นหอมแบบธรรมดานะครับผม เหมือนฝนตกฝนตกฝนแรกอะคุณผู้ชมแล้วตกลงมาแล้วกลิ่นดินมันขึ้นมาเคยได้เคยได้กลิ่นไหม
โอ้ยผมชอบกินดินเป็นคนชอบกินดิน
อ่านั่นแหละ ใช่มันหอมมาก
โอ้ไข่อร่อยเบากันเลย
อืม
ไข่มันใหญ่
อืม
อืม
นี่เราได้กินก่อนเขานะเนี่ย
เพราะจานทั้งหมดไหนมืดอ่ะ
เพราะว่าคนที่บ้านเราอ่ะ ยังไม่มีใครขุดได้เลย วันนี้ผมไปซื้อที่ตลาดอาหารป่ามา
โอ้ยาก ยาก
ยากแล้วคนขุดไม่ค่อยมีแล้วบ้านเราอ่ะ
อื
ยังเหลือตัวเนาะตัวมาคั่วคุณผู้ชมตัวตัวแม่มันอะ
ม ขุดเป็นก็ไม่ใช่ว่าจะหาเจอนะบางคนขุดไปแล้วรูหาย
เนี่ย โอ้ไม่เจอ เดี๋ยว เดี๋ยวไข่นี่ก็จะเป็นเงาะนะครับผมเป็นเงาะปุ๊บก็เป็นตัวแม่บินออกมาจากรูครับผมแล้วก็เราก็มาคั่วอีกทีหนึ่งตัวแม่นั่นน่ะ
แล้วแม่ก็อร่อยเปรี้ยว
อ่า เปรี้ยวหรือมันไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ตัวมดแดงนะเปรี้ยวอ่ะ
ๆมันก็ไม่เปรี้ยวอ่ะตรงหัวมันอ่ะ
ว่าไปเลย มัน
มันก็เปรี้ยว โอ้ ไข่เม็ดใหญ่มากเลยนะ แมงมันมันตัวเท่าไหร่นะพี่เกมตัวแม่มันที่ไข่ออกมา
นางพญาหรือเปล่า
นางพญาตัวใหญ่ไหม
ยังไม่ยังไม่เคยเห็นนะนางพญา
ผมว่าตัวไม่ไม่น่าเท่าไข่ <laughs> ดูดิไข่มันใหญ่มากเลย
น่าจะตัวใหญ่
เหมือนกินไข่ไก่นะเม็ดเดียว
มันหอมมันมันปะ
มันหอมมันหอม
เอาลิ้นกับเพดานนะครับผม กดให้มันแตก
ขอกำเตอะ <laughs> สูตรมาเลย
วันนี้เราก็จะกินถนอมหน่อยคุณผู้ชมอยากได้ลิ้มรสแบบ สุดๆ
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้ว่ารสชาติเต็มๆเป็นอย่างนี้ ปกติเรากินนิดเดียวไม่ค่อยดูรสไง
ใช่
เรารู้ว่ามันอร่อย
ปกติตอนให้เราเข้ามาขายอ่ะ สิบเม็ด ยี่สิบบาท
แพงมาก
ดองมาเรียบร้อยเราก็กิน กินทีละลูก
เขาจะใส่ถุงมานะถุงแบบถุงน้ำจิ้มเล็กๆนี่
ใช่ครับ ถ้าไข่เล็กนี่มันโตขึ้นมาเนี่ยหูมันจะได้เยอะมากเลยเนาะ
อืมครับนี่เต็มนะสุดยอดอะ
อืม ถ้ามัน ไข่ไข่เล็กใหญ่ทันไข่ใหญ่นะ
เราได้กินจนจุกอะเอาไง เราซื้อมาเพาะเอง ซื้อมาเลี้ยงเอง
กินไข่เล็กบ้างเลย
เอ้า
กินในไข่ใหญ่เลย
กินกินหลายแล้วอ่ะ ไม่เกมบอกเองไม่ใช่เหรอ ต้องเลือกกินของอร่อยก่อน สอนผมเองไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าต่อนะคุณผู้ชม มันกินของอร่อยหมดเลย
ทำให้เนี่ย ไปให้
ศึกแย่งไข่
<laughs> เนี่ยเนี่ยเม็ดน่ะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
นั่นแหละ ทางผมไม่ได้เสียไปเมื่อกี้
นี่สอง อือหืออือหือ อือหือ
นี่นี่นี่
อือ
นี่จอนนี่
เอาละคุณผู้ชม ไข่เล็กก็ร้อยมีเส้นผมด้วย
มาไง มันมันนะเอามาเจอมะนาวเปรี้ยวๆ อืมอร่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อย่าใช้ตักกินเลย
เอาวันนี้ อืม พี่เกมไม่น่าทำเผ็ดเลย
ไม่เผ็ดไม่อร่อยหรอกคุณผู้ชมครับ ยังมีเหรอเนี่ย
กับมันมกอยู่นี่แหมอ้าว อะไรอ่ะเอาเอา ก็บอกว่าหมกอยู่นี่เมื่อกี้เนี่ย อืม อืม
อืม
อืม
อืมเอาละ
อืม อืม
ไม่อยากให้หมดเลยคุณผู้ชมหมดแล้วครับผมไข่ใหญ่หมดแล้วอันนี้เหลือแต่ไข่เล็ก อ๋ออย่าคุย วันนี้ก็ก้อยนะครับผมก้อยไข่แมงมันคุณผู้ชมเป็นเมนูที่หากินยากแล้วก็
มากมาก
ราคาสูงนะครับผมอร่อยมากๆนะครับผม
อยากมากมาก
กินแล้วติดใจนะครับผมวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวก็หมดแล้วไม่มีอะไรกินแล้ว
อยากเก็บ อยากเก็บตอนที่เรากัดเม็ดใหญ่ๆมันไปนานๆอ่ะ
คิดถึงตอนที่กัด
ใช่
อืมหลับตาเอา
มันสุดยอด
ตุ๊บ